โครงการคติชนสร้างสรรค์ การตลาดเล่าเรื่องจากฐานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนโบราณสถาน อโรคยาศาลกู่แก้ว กู่แก้วถือเป็นโบราณสถานที่สำคัญ มีลักษณะเป็นกลุ่มโบราณสถานที่สร้างด้วยศิลาแลงเป็นหลัก ภายในโบราณสถานกู่แก้ว ประกอบด้วยปราสาทประธาน บรรณาลัย โบราณวัตถุที่สำคัญ ภายนอกล้อมรอบด้วยแนวกำแพงแก้ว มีโคปุระทางเข้าทางด้านหน้าทางทิศตะวันออกเพียงด้านเดียว และนอกกำแพงที่มุมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีสระน้ำกรุด้วยศิลาแลง นับได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะ วัฒนธรรม และความเป็นมาของท้องถิ่นนั้นๆได้เป็นอย่างดี สาขาวิชาภาษาไทย และสาขาลุ่มน้ำโขงศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เล็งเห็นถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรมของโบราณสถาน อโรคยาศาลกู่แก้ว จึงได้จัดโครงการคติชนสร้างสรรค์ การตลาดเล่าเรื่องจากฐานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนโบราณสถาน อโรคยาศาลกู่แก้ว ซึ่งเป็นโครงการวิจัยเชิงบูรณาการร่วมกัน โดยอาจารย์ดอกเตอร์แก้วตาจันทานุสรณ์ผู้รับผิดชอบโครงการ มุ่งเน้นศึกษารวบรวมข้อมูลฐานรากทางสังคมวัฒนธรรม ในชุมชนแหล่งโบราณคดีประเภทอโรคยาศาล สู่การพัฒนาธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและอาหาร ตำบลดอนช้าง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น รวมทั้งการบูรณาการความรู้สหสาขา และเสริมเครือข่ายความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน จากฐานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า และเพื่อบูรณาการผลการศึกษาศักยภาพของพื้นที่โบราณคดีในเขตเมืองขอนแก่น กับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคติชนวิทยา หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทยและรายวิชาภาษากับวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาลุ่มน้ำโขงศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยเมื่อวันที่ เก้า และ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้มีการจัดกิจกรรมการบรรยายให้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายศาสตร์ มุ่งเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของอโรคยาศาลกู่แก้ว ตำนาน คติความเชื่อ โรคระบาด และแนวคิดการรักษาด้วยสมุนไพร ตามตำรับแพทย์แผนไทยโบราณ สรรพคุณทางยาของสมุนไพรในจารึกณอโรคยาศาล และความท้าทายในการแก้ไขปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีการบรรยายถึงแนวคิดการสร้างแอปพลิเคชันให้ชาวขอนแก่น และผู้สนใจเข้าถึงข้อมูลความรู้เกี่ยวกับอโรคยาศาลกู่แก้วได้ง่ายขึ้น โดยผ่านช่องทางออนไลน์อีกด้วย ทั้งนี้โครงการดังกล่าวได้รับเกียรติจากท่านสุภชัยลีเขาสูง นายอำเภอเมืองขอนแก่น ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และร่วมฟังบรรยาย แลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับแผนพัฒนาเมืองที่เอื้อประโยชน์ต่อพื้นที่บริการวิชาการ ทั้งยังเสนอแนวทางการสื่อสารเนื้อหาทางวัฒนธรรม ที่มีส่วนช่วยส่งเสริมอัตลักษณ์ของตำบลดอนช้างให้โดดเด่นยิ่งขึ้น มีผู้นำฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลดอนช้าง ร่วมกิจกรรม และรับทราบแผนงานโครงการคติชนสร้างสรรค์ นำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน เผยแพร่มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนโบราณสถาน อโรคยาศาลกู่แก้ว ไปสู่ความยั่งยืนต่อไป